ก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยกว่าข้าวขาหมูกูบอกเลย เล็กน้ำก็อร่อยทำไมไม่สั่งแบบเพิ่มเกี๊ยวแหมทำเป็นบอกก๋วยเตี๋ยวกินแล้วไม่อิ่มแหมเย็ดมึงก็สั่งแบบชามใหญ่พิเศษดิเพิ่มแคบหมูร้านกูขายก๋วยเตี๋ยวเสือกอยากแดกข้าวขาหมู
ไม่พี่ พี่อยากกินอะไรพี่ว่ามา เนี่ยหนูถามพี่จริงๆ พี่อยากกินอะไร
ผมอยากกินข้าวขาหมูครับ
ขันแขนเลยกู นี่ พี่เชื่อสิก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยกว่าตั้งเยอะ เอาอะไรเส้นใหญ่เปล่า เดี๋ยวพิเศษเพิ่มน้ำให้ หรือจะเอาเส้นเล็กลูกชายฉันทำอร่อยมาก แม่แม่บอกไปเส้นใหญ่ผมก็ทำใครๆก็ชอบกินก๋วยเตี๋ยวกันทั้งนั้นแหละ
อร่อย
กินก็ง่ายแถมยังปรุงรสเองได้ด้วยไอ้นี่ก็เรียกจังเลยมีอะไร
แม่แม่ แม่ เช้าแล้วยังอยู่บนที่นอนเงียบๆคนเดียวแล้วไม่อยากตื่นขึ้นพบใคร
ลูกฉันเอง เอาเปล่าแข่งร้องเพลงกับกูเอาเปล่า
ทำไมไม่พอใจเหรอเดี๋ยวเฟี้ยงด้วยหัวไม้เลยนี่แม่เย็ดเสียงกูเพราะใช่ไหมล่ะอึ้งไปหมดเลยเดี๋ยวพวกมึงยืนอึ้งกันหมดเลยเด้มึงไปเรียกมาให้หมดเลยนะหน้ากากทุเรียนอ่ะหรือจะหอยนางรมก็ได้นะเจอกูได้
เฮ้ยแล้วนั่นมึงจะไปไหนอ่ะ
จะไปสมัคร The Voice
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ขายก๋วยเตี๋ยวหรอ